เซ่ฮัลโหลมันฮัลโหลฮัลโหล my friend บนน้ำจนูนกลางมณีทุกเกตวีทวี today eat outside บะคูเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้ามาทานอาหารกับหนูแมวเช้าวันนี้มีพิซซ่าสามีซื้อพิซซ่ามาให้ที่รักจ๋าของแมวมีพิซซ่าเอง ฟูตด e, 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 mm ีมั้งเลยเออเอ็ปเช่คาลามายเออพิซซ่าปลาหมึกของสามีมีพิซซ่าของตัดดีของตัดดีเนี่ยเอ็ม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 เอ็ ผลนปิ๊ิมาทานกันแฟนเพื่อนจ๋าเยวคาไมเฟรนมาตุ้ดตุ้มมาต้ดโอเคีบโครดแกจ่าท่รักจ๋ามาทานเจแมวจ๋าอร่อยยำๆๆรีบโครดผสมเงินจ๋าตอนแมวลรลบิเลดจ้ะเช้าวัมอืม ทานกับเพื่อนจะต้องกลับมาจาับทำฟันแล้วก็ลงสวนเก็บผักเชฟโกเชีสลัดคำแบบเลนจี mm ้ส์ c h e ช s สช h e ช s ส c h ส e s e my friend mm hmm. Happy ช h e ช s e c h ป e s e Enjoy your life, you are enjoy for job, for work, and for family, for friend, f r o m baby, for mama, papa, for non, non, cheese. Come eat together with non nonin เน n ่ยน e นแมวสวัสดีเจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานอาหารเที่ยงกับ หานบ่ายจ้ะชิดกับเจมแมวจ้ะขอให้เพื่อนโชคดีทุกคนเนอ้อสุขภาพแข็งแรงดูแลครอบครัวดูแลตัวเองให้มีความสุขมากๆเนอ้อเพื่อนๆจ้ะและทำงานให้มีความสุขด้วยจ้ะแฮป<ะ>ป <Happy, happy. S 2> ี้แฮปปี้คํายน้มาทานกับเจมแมวกับกระลุงมิ้นจ้ะ <laughs> ยายแมวกับรลุงมิ้นจ้ะ <laughs>

เอาซ้อมกับมีดจ้ะทานไน้น,น,นี่ต้องหู้จ้ะนี่ต้องหู้ผัดไว้เมื่อวานจ้ะัเหลือต้องรับต้องหู้ผัดเมื่อวานจะที่รับจะ้ะ mm hmm. เด็กเนี mm ่ยไม่รักไม่ฮาทุกคนกรตฟอังกิยูไมเฟรนแฮปปี้ไนโปลิตันเนาะกงตะกี Mm hmm. มัอนมะกอกมะกอกดำกับกับส,ส่อซีเชสซีเชเพจจ์สาซีเชชีนกซบสัสซบ ทานจนเจอเพื่อนจาอ๋าจะแมวไปเอาเสื้อใส่ของหนาวสระผมไม่ได้ไม่ได้เป่าจา้ะเชอรี่พิ่ก็เนาะลื่ง <laughs> แมวซึม <laughs> ทานก็เจอเพืเ่อนจา๋าไอเม็กฟอนเนี่สลึ่งส mm hmm. ลึ่งเชฟฟอน

Você é medicina? Você é mal, você é. Food for your <his>, yes. <laughs> Mel, uh -huh. Ah. Little bit small doctor. <laughs> mm -hmm. Doctor for food for you. <laughs> น้โน o ดอกเป็โอเปราต์โน้โน้ร้ายโอเปราอ๋อรายทุกปีดอกเป็นบะโนโอเปราต์เป็นดอกเื่อฟู้ดกูดฟูดโอเคคิงโมริมีอยู่ลิปไม้เฟลนี่สักิอุ้ยสามีเอาจริงๆเอาสะละแหนใส่ ใส่ในเนี่ยจ้ะโชว์พ <Yeah. S 1> yeah, really ี <laughs> mm ่เ hmm. ป really okay. mm ็นยูแอมซาเลนี่นย่เมนตันเวลี่หย่งหงเวลปิซซะกูที่ไม่เฟรนช์ฮ่าฮ่ากูได้ดีอะคอคมาใหัสาีกิเวลี่กูอีนเวลี่มาอินซลดตเขเมนัน คําฟมก้าเด่นใจอะชะแหน่จะใบใหญ่ๆจะที่ราจะ่าสดๆใหญ่ๆจะมาจากจากสวนจะ้ะเดี๋ยวแมวไปเอาเสื้อใส่คอนเนอเพราะลมเริ่มเย็นไอโคเทคลินห <c oughs> รือปิดไมจักเกตคนไมแฮร์แฮปเวทขอโทษจิติราชเอาเสื้อมาใส่หนูดูอากาศนเริ่มหนาว ก่อนจะเป็นค่าเราต้องดูแลที่รักจก้ะอยู่เมืองนอกไม,ไม่เหมือนเมือบ้านเราจะ้ะในยุโรป no same เอเชียจ้ะ s o r sometime s very warm sometime s very cool นี yeah. ่ sometime s rain you need to be careful my friend นะทอกลูหน่อย you want to be sick ต่อยแมวนู่น <laughs> ท hey, mm ุกเทพ e ลิฟ hmm. ต <laughs> <laughs> <wh an> ัวนี้โอเคไม่โอนมีแค่ไอแม็กฝอนี่ไหมิ่มน้อยร้ายทุกปีฝอนี่เกินโอ้ยเท้เมื่อจะผ่าพันก่อนเพราะผมเปียกคอนไอไม้แหงโคลเวกโลละ คอสอหางเหล็ก <Because>, uh, <laughs> หิวข้าวจะจะใส่ถุงเท้าก่อนที่รักา๋าโทษที <laughs> หนาวจา้ะวันนี้อากาศเปลี่ยนฝนตกไอเซ d ูเดเรนเมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยจ้ะฝนตกทั้งวันเลยก็เลยมันอากาศมันก็เลยเปลี่ยนจะดี่รักา <laughs> you understand e cold rain <laughs> เนกิมเฟรมทำมืออกทีแมเอาเทเลิ้วมาเฟรมกิ้มีท็อคเพื่อปิดขอบคุณจาเพื่อนๆจ๋าที่ทำให้แมวได้พูดได้คุยกับเพื่อนๆนะเล่น y ิ้วไม e เฟรมอยู่กิ t วไอแ t นแฮฟช็อคแฮ t เฟร l ช a l คล t ม t ดินช็อคเอ e วอร์ลี โอเหรอมมันน okay, mm ุว hmm. like mm ่าแม่เ hmm. ป <'m> sure. mm ็นคนชอบคุยไอรลท์ทุกทอกอันเชื่อหาจะบนสัมพันคือสู้กับคุยนพีก็วายทอกมารูแฮะ my friend ฉันทอกฉันสู้ my f r <laughs> You so see my husband can be a little bit relaxed. <laughs> <laughs> my reason every day why you talk to me to move. No if you talk about it. No no one's doing. I make phone. <laughs> Sorry. ไม่เลยไม่ไ hmm. ม่ ie, ie, l i สุ่ยไล์ไว้ทอเลยคามาทอลกู้ no แ e นดี้เซฟทุกทีกับปีทุกทีจริงโเคจริงมเฟรโชกดีชกดีที่รักจ้ามายเฟรเพื่อนเพื่อนชคดีจ้ะ บโทรศัพท์แจบดีจะกินผักสลัดขอให้มีความสุขกัน,น,นง่ายนะเพื่อนจ้าออร่อยจังเลยกินพิซซ่านอกบ้านพ,พิซซ่าเอาไซส์เอาไซส์โฮมเวลีแล็ ฉันพูดมาตลอดเราพูดตลอดทุก,กทีฉันมีที่พูดของแมวแมวพูดว่าเพื่อนๆชอบคุยไม่เฟรนไลท์ทุกทุกแคมคุณมีที่พูดของ They say don't like to talk. Talk alone. Everybody <laughs> mm -hmm. mm -hmm. <laughs> have mouth to talk. You can talk with you like. It's okay. Mm -hmm. สำหรับแมวเคใครชอบพูดแต่แมวชอบฟัง I like listen เป็นปีเพิ่งจบไอ่เลยเหรออันคือยู่่เวยเรานนี่ฮะอบ้านเนี่ยออเชน n อสโซเลยไม่รู่ไหมมายรูวัเเชีเบีเ e ลยนเป็นตะเบนนะเบาสนยูออีจานเดย์อื้มา ถามสาม,มีเอาไหมจะให้สาม,มีทานด้วยเนาะแล้วทานไม่หมดทีเดียวก่อนฮิเซโนฮิฮิฟูนเขาไม่เอาจะเขากกบอกเขาอิ่มแล้วจะแนวทานของเขาไม่ได้จ้ะเพราะเขาไม่คึกอายุคนยิ่งอายุวก็ยู่งแฮปชีอะไรเวลีมากัสโซลเยสเดนเนียเดนเอา โอเนอนงเหตุวนตุ hmm. okay. mm ่มดอกไลน์น้กบิชพมีส hmm. ล right mm ีปนอเลีีโคตรอ้าะแมวกินชีสไม่ได้หนาวโคตรไอชีสอะไรพิศโถม นองิชกินได้มีแดดหนาวจะทิรากินไม่ได้ชิดแต่อีชิดมินมุกแกไอเวลคดหนวว่า I think ด e c a u s e oh. it is cold ไม่่อร์ใช่ล้ว ทุกครั้งเวลาอีซี่ได้คอร์ดอ๋อบิ๊กคอร์ดอะไรคอร์ดชอบไปรับประทานแมวสอนพูดเล่นสิ ไอเสียเมฆนลโอเคีแ huh. ล <Okay. S 3> uh ้วหรอไอเสียเมฆฝนี huh. uh ่ว huh. ิ่ไมเฟ่อแค้นหเพื่อนเวลาเขาคุยเขาก็มียาลงเดี๋มันเพ็่อนน่ทอเลยไแงรีมาปัดโซ่นี่ค่ะ เจมเวลนทอปนะฮะเพื่บีกับปะซูนยังแอาเองคุณอเมูริมิมาพิจาร o าโมิมิอย่ยเลิกดอกสามีรักสามีทุกวัน Thank you today มูริมิอกตอโกเดนทีขอบคุณสามีพาไปหาหมอฟันจ้ะวันนี้ขับรถไปประมาณชั่วโมงจ้ะ Ô vĩ cáo, one hour. traffic over again. để thank you for my husband anyway. Cause me, take care of me. Sometimes I make a and so on. To my husband all the time. Because girl like make a sometimes. <laughs> <laughs> Mm -hmm. I know I know can say I know why the preaching. <laughs> I know for myself, so because and so mm -hmm. mm -hmm. My husband need to have very much sense <laughs> mm -hmm. yeah. yeah. mm -hmm. He's my he's happy when why talk through he's <laughs> mm -hmm. my friend. I have to say, I'm capricious, you know. Very capricious no, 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 no. <laughs> sometimes, Mamma makes me sad. Very, you Say it first. I am no. sorry to my husband very much, but I no can't change my life. i very capricious. Visiata, bambina. <laughs> ิง my love my friend เยเลย I r e l l กับปรีชิแ love r o I b r a v กนกับีตีหอ I กับปีชิ u t brave หอแมวบอก่าแมวกปรีิแ่แมวไปาวอะแไม่ีเลือน้ีหนอแ่ไม่ร้ี อืมแฮปีไว้ส <mission tutaj> ิขอโทษทีแล้วจาลืมพิกอ่ะเอาพีกก่อนนึงอืมโอ้ยเห็นไอินะฮปี่แมวเจอแล้วจะ้พกขอโทษทีเลอออกคำเมาสอุ้๊เยน้องกูด ไม่ให้รีสเ no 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 make a อ <laughs> <Sorry, sorry. S 2> mm ้โหสวัส hmm. ด mm ีสวันี่แนวกัดไว้เมื่อวานนี้ไม่ถึงครึ่งจ้ะอพีเอสดีแบบนั้นแบบนี้รูแค่ที่นี่มาเซฟกันอยู่ no problem everything in order mm hmm. not o r y some l e a v ไปแค่คนใช่ใช okay? okay? yeah, okay? ok ่แค mm ่คนดูแลอย่สร้งตู้ไม่สมสิงห้องน้องฟอนี่ดูแลนุ่งใอเคบอกสามีระวังขาเพราะเพิ่งผ่าตัดยูนนี้เธอไปแคฟคนน้องกดาวเลยมั้ยนองไปเพโกดาว หมออกยมียาออกแรงเยอะขาจ้ะเพิ่ง่าจัดมาวัดทันท <laughs> <buying does. S 1> <laughs> ีดูสัสีสุสีจักันบ๊ทกูสีตอนนี้ร้องห้าแล้วจ้ะ นาวคายไปก็อีสัคีเชฟปกานอยไม่แนวพูดเด้หนิชีดชัดจ้ะไอเมคอัูเนี่ยไม่มีออยโออลีเลยแห้งจ้ะงั้นจะออยโรออลี แบบเวลูกฟรกเบกูแห้งแตรอนหเหยั่งหยั่งค่ะคชาบังสามีไปซื้อมาจกไหนอ้นงแวยู่บายโอเคเวลูก No. Mm -hmm. When you go down central, where you also buy kebab. Huh? Where you like to buy kebab or zucchini. Oh, I Yeah. Mm -hmm. I don't know where. Ah, you go across the top. Yeah. Very make no have yeah. Because Olympia had a holiday all March, mm -hmm. all May, and then I go down mm -hmm. yeah. near school, but restaurant, restaurant only sell pizza in uh -huh. so, Okay, so I go down in a small shop because it's open long time. Okay. คุยกับสามีจะที่รับจ๋าสามีบอกไปซื้อร้านใกล้ๆวัดเขามีวัดโบสถ์อะรอย่างเขาทำอร่อยมากมีแม็กเวลี่กูดพิซซ่าเขาทำอร่อยมากมมกเ่กูดซกบอลเวลี่ยำยำแซกนร่นๆกเวลมาดกลมายปลาหมึกเยอะกูดกูดเบเก้นอูมอช์น็อตแบล็กไอน่สน่าเวลี่ยำยำแซกเฟิลล

อร่อยมากๆจะทีละจากปิซซ่าร้านนี้แมวกินได้ทั้งวันไอแคนี้ตอนเดยหน่อยก้อนเวทีกรูดแซกขอไวช่างนี้จะทีละจาก I didn't for eat I n o lie but I say to you I I can take little bit <laughs> I show you how I take it. ยังไม่มีแข็งขอบคุณเพื่อนๆจานดื่มไม่แอบดื่มโนโนโนดิสกอสดิงดิงเวลาชอยู่อาจร์น้อมอก็เลอีดไอ้น้องโกดิอารมณ์โนโนปสีเลย ไอเฟนแมวให้สัญญากับหมอ first I have a s p a t t I have p r o m i s s o for food second I p r o m i s hmm. s i o n for tool โอเคฮะไหนเยอะๆรูละ you think <c oughs> when you eat Never uh, doctor said, never. I really say, your question is very important. No, some who, some people go ding, oh, uh, I don't want my wife look, oh, I don't want my husband look, a go, question, no good. Never do that. to more meal. Father, you alone for nothing. You want to be to for what? <laughs> you want to little bit, <laughs> no, hey, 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 hey. Never. <laughs> <c oughs> I h a v e been long time กวย four hour long time แบบดิ้งที่มาหาละ I say now bar s t o p e น้องหมอก Happy when I happy uh, near twenty ป e เ e ็นดิ้ง น <c oughs> คนเที่ย right, วเบียกทำโฮมบ็อกซิ่งไว้กว่็ชิลกูเบบี้คายน,คนุกูแฮปปี้เลยค่ะ Yeah, Why know, I promise, drink uh, uh... anymore. Mm -hmm. Drink for it because you are But mm -hmm. I never drink for people, so, <laughs> <laughs> Drink for it. What? Yeah. It. Yum, yum. <laughs> I never hear people drink for for kids. I, I have ấy when I'm young. People mà me nhau. Không phải người ta uống rượu tự tự tử mà, đó là không phải người ta tự tử. Không phải I ta uống rượu tự tử mà, đó bang người ta uống rượu tự ้ายชอบลิ้มิ่โอเคไม่เลิกรายฟนม่ิมิวแม้จะทอกชัวาชอบเนาวซีจอกรจะแฮปเนสท์วีที่วชอเกนไม่เลิกเัิญหอมาเฟนเฮลูบ้ามาเฟนเลิฟยูเลิฟยูรนี้พรุ่งนรักเพื่อนทุกคนจ้ะ